เส้นทางตลอดจนรูปแบบ เป้าหมาย และก็การขับเคลื่อนต่อไปของ คาร์ม็อบ Call Out วันที่ 29 สิงหาคมนะครับ เพราะหลังจากนี้ เราจะยกระดับ การเคลื่อนไหว เชิญชวนประชาชนทั้งประเทศ ออกมาแสดงพลัง ไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านที่เคยออกมาร่วมขบวนคาร์ม็อบคาร์ปาร์คกันแล้ว ขอเชิญชวน ว่า 29 สิงหาคมนี้ ต้องออกมาเดิมเนี่ยจะมีการนัดหมาย 3 เส้นทางหลัก แต่คราวนี้ขอประกาศจุดนัดหมายเดียว และเส้นทางเดียว ที่จะเคลื่อนขบวนไปด้วยกัน เราจะนัดพบ ทุกกลุ่ม ทุกขบวนที่จะร่วม ในเวลาบ่าย 2 โมงตรงนะครับ ตรง อุโมงค์ทางลง แยกเกษตร หัวขบวนเนี่ยมุ่งหน้ามาทางวิภาวดีรูปแบบคงเปลี่ยนแปลงไป เรายังคงยืนยันหลักการสันติวิธี เรามีเจตนาโดยเปิดเผย ที่จะเลี่ยงพื้นที่เปราะบาง พื้นที่เผชิญหน้าและสถานการณ์ ที่จะนำไปสู่การปะทะหรือความรุนแรงทุกรูปแบบ เรายินดีที่จะเปิดรับทุกคนทุกกลุ่มทุกฝ่าย ที่ มีเจตนารมณ์ร่วมกัน ที่ เข้าใจใน ภารกิจร่วมกัน
ม็อบนี่ก็เดินทางมาถึงจุดที่ เป็นช่วงเวลาสำคัญนะครับเพราะว่า รูปแบบที่เราออกแบบไว้เนี่ยก็เป็นรูปแบบที่เราใช้สำหรับการเดินทางไปพบปะพี่น้อง เพื่อจะสื่อสารว่าเรา จะสร้างฉันทามติที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงตัวผู้นำประเทศกัน มันก็เกิดสิ่งที่เรียกว่า snowball effect ซึ่งก็เป็นการยกกำลังในทุกครั้งนะครับครั้งที่แล้วนี่ก็ถือว่าจำนวนเยอะมาก แล้วเราก็มั่นใจว่า ในครั้งที่5เนี่ยที่จะถึงนี้เนี่ยวันที่29เนี่ยคาดว่าจะมีประชาชนเข้าร่วมมากที่สุดเท่าที่เราเคยทำกิจกรรมกันมา และหากเสียงของประชาชนเนี่ยออกมาว่าไม่ไว้วางใจรัฐบาล และเสียงในสภา ออกมาว่า บรรดาสสทั้งหลายเนี่ยยังไว้วางใจรัฐบาลอยู่พรรคร่วมยังไว้วางใจอยู่สิ่งนี้ก็จะกลายเป็นประเด็นเป็นเงื่อนไข หาวิธีการในการแสดงออก นะครับทีนี้ มันก็ ผมอยากจะเรียนว่าถ้าจะเอาชนะพลเอกประยุทธ์ นะครับหรือชนะเผด็จการที่เขามีกำลังมีกองกำลังมีงบประมาณมีอาวุธ หนทางสำคัญที่จะเป็นไปได้ที่จะชนะเราต้องชนะทางการเมืองก่อน